โอ้ยว่าฟ้าผู้สาวนาแนวนี้เนาะ เดี๋ยวหน้าก็โตแน่ เป็นจะเป็นทำไมมีงาน มาแล้วไปยิ้มก็ดี คอยแสลงก็ยังบ่ คนหลอกคนลวงซับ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 แน่ผู้ชายทุกรายจะคุยชิโก ขอแล้วก็เป็นแนวไป ขอแล้วก็เป็นแนวไป อยากสะใจอายออกดูชิชิมาได้หวังเธอได้หวังอายก็มองสงสารน้องได้ทรมาน สร้างเหตุเป็นน้องคนนี้ โอ้ยยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยว ถึงว่าแม่ ถึงว่า ถึงอยู่ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ สาวอีสานรอรักยังรอพี่อยู่ที่ ขอนแก่นเด้อ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยแต่งงานบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่น้องแต่แค่ยังมาแลงฝันว่าจะมีชายใดไฟแดงปากกาจะมีชายใดไฟแดงปากกาไม่ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะครอง สาวอีสานนอนเมื่อนอนละแม่เมื่อคอยใจและลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันคอยคอยรักดีคอยยังไงคอยคอยคอยน้องคอยจะได้คิดเล่นยังได้จึงอันอยากมา ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะรำก็รำได้ สาวอีสานนอนเมื่อนอนละแม่คอยใจลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันวายคอยรักเองน้องนี้ยังไง โอ้ยคอยคอยน้องคอยจะได้คิดเองยังได้จะอยากมา คุณแม่ลุกขึ้นเต้นได้นะคะ แก้หนาวพอดีเลยค่ะคุณแม่ค่ะ เจ้าเจ้าเจ้า ใจเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องไป หากจะดังก็ดังได้ สาวอีสานนอนก็ลอละเมอคอยใจเลยลอยคอยหา เห็นแต่ลูกชาวนาอายบ่อยากจะโอ้ยมามาคอยคอยแรมปีน้องปียังหาคอยคอยคอยน้องคอยชนได้ เองไม่ง่ายคนอยาก ขอบพระคุณมากๆค่ะแม่ทัพดอกเหมยแพนภาสมสุขรายงานตัวสวัสดีค่ะ คุณแม่มีความรู้สึกว่าเวทีมันสูงโพดบ่ สูงบ่ค่ะ หรือว่าพอดี ต่อเก็ยี่กี่โอก็ยี่สองชั้น ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าเวทีเราสูงมากไปเดี๋ยวอีกสักประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวแม่ทัพจะลงไปร้องข้างล่างนะคะ ดอกเหมยเป็นนภาสมสุขหรือแม่ทัพดอกเหมยรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่ๆน้องๆด้านหน้าเวทีทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าจะเป็นคุณพ่อกำนันคุณพ่อพยาบาลหรือคุณพ่อผู้ช่วยนะคะตลอดทางคณะกรรมการหมู่บ้านทุกทุกท่านด้วยนะคะกราบ นมัสการ พระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในวัดในว่าปูมเหสักหลักบ้านหลักเมืองที่ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของของเฮาเบอร์สุขุสุคนกันแล้วกันนะคะรอบนี้ไม่รู้ว่ามาเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนับไม่ได้ซ้ำเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องบ้านคอของเฮานะคะกับขอบพระคุณทุกๆแรงใจที่มอบให้ยังอบอุ่นเสมอวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหมอลำหนุ่มรูปหล่อผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะผู้ใดที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา บัตรทุกใบราคาทุกบาทเราจะ ขอถวายให้กับวัดบ้านขอของเขาสุดๆนะครับพระเอกนกนะครับพี่น้อง อนุโมทนาบุญสาธุไปพร้อมกันในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะคะขอให้ทุกๆท่านร่ำรำรวยสุขีสุขังมั่งมีเงินทองคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเงินไหลนองทองไหลมาค่ะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกท่านทุกๆคนสำหรับแม่ฮักท่านใดที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดวันนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยเช่นกันนะคะคุณแม่ค่ะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงค่ะค่ำคืนวันนี้ไม่ได้มีแค่แม่ทัพนะคะยังมีเอา
จะบ้าครับ
เป็นหยัง
แม่ทัพดอกเหมยไอ้หลีเนี่ย
เอากับแม่ทัพนะตัว
ว่ากูว่าช่วงเราแต่รถ กูนั่งทางไหนกูก็ไปปลุกกูไม่เรียนตลกสักคน แม่ทัพไอ้หลีเนี่ย
โดยตรงค่ะ
โอ้ ไม่ให้ย้ายก็แน่ด่าเจ้าวัด
เอาเป็นหยังคือจังบ่เบิ่งยาย เจ้ากระไดเนาะ
แม่มัน ลงใส่บ่ลงบ่ลงใส่ลวกก็หาหีกูเบิดไป
ตัวจริงๆแท้ๆเนี่ยแหละแม่
วันนี้ที่ได้อีวัดมรณะ
ว้ายไปเราไม่น่าด่าเขมรน่ะ
นี่
สิว่าขี่ไล่ๆได้จังได
แม่นอยู่ดอกอันเรื่อง วันมรณะหรืออีหยังกะแซ่นี่กูก็ว่ามาคือกัน
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังคือบ่มา
มันมันหนาโพดซุปปอบ
เกิดซานาสันแดงก็ย้ายไปเกิดยุคเขมรดอกไอ้บ่ซื่อๆซะก็สั่งมันบ่มักอาบน้ำ
เจ้าเห็นมาบางแรงนั่นคนมอบรถนั่น
เออ
คนมอบรถรถบ้านพงศกร
เออ
ปีนั่นก็ได้รถบ้าน
เออ
ปีนี้ก็ได้รถบ้าน
เออ
คืนทั้งรถแต่งหนาว่าฉัน
เออ
ลูกน้องแต่งหนาอยู่ห้องบักม่วงผม
มันแม่นอีหลีแต่เดี๋ยวนี้ยายเจ้าก็บอกเพื่อนหัวหน้าเจ้าคักแน่แท้
โอ้ยเรื่องหัวหน้านี่เว่าที่นี่จะฮอดปีหน้าก็ว่าบ่เบิดเว่าเรื่องนกพงศกรนั่น
มันแม่นอีหลีถือได้ยินข่าวว่าเบิกเงินก็เบิกยากว่าติ
โอ้ยอย่ามาเรื่องเบิกเงินพอ
เป็นหยัง
โพดหัวใจสีดำซื่อๆกับว่าเขาโพดใส่ก่อน
พาลูกน้องก็ยังแซวคักแน่แท้ ว่ามันเอาความจริงบ่เนี่ย
บ่บ่ค่อยมาดอกแต่ จะบอกเราอยู่
ว่า
ตัดเหล็กลงอีกได้บ่เฉย
ผู้นางเบิ่งก็จะว่าเอ็นข้อเช็ดแล้วล่ะเลี้ยวขึ้นมาว่าพ่อหน้าหมอลำดอกพ่อแต่อิซูมิชิ